บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระราชประวัติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระราชสมภพเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2277 พระราชบิดาเป็นชาวจีนแต้จิ๋ว ชื่อนายไหฮอง ได้สมรสกับหญิงไทย ชื่อนางนกเอี้ยง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ตั้งราชธานีใหม่ขึ้นที่เมืองกรุงธนบุรี เรียกนามว่า กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร แต่เอกสารราชการสมัยกรุงธนบุรียังคงเรียกนามเมืองหลวงตามเดิมว่า กรุงพระมหานครศรีอยุธยา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ ตรงกับวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2311 พระองค์เสด็จสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช 2325 พระยาสันกับพวกได้ก่อกบฏ สมเด็จเจ้าพระยากษัตริย์ศึกเห็นว่าความไม่สงบของบ้านเมืองเกิดจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีพระสติวิปลาส จึงสำเร็จโทษด้วยการตัดพระเศียรเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 ขณะนั้น พระองค์มีพระชนมายุได้ 48 พรรษา สิริรวมครองราชย์ 15 ปี พระราชกรณียกิจ 1. ด้านการรบ พระองค์ทรงปราบชุมนุมได้มากมาย ได้แก่ชุมนุมพิษณุโลก ชุมนุมเจ้าพิมาย ชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราช ชุมนุมเจ้าพระฝาง ปราบกองทัพของม่อซื่อหลิน สงครามกับเขมร 2. สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงปกครองบ้านเมืองคล้ายคลึงกับพ่อขุนรามคำแหง แบบพ่อปกครองลูก กฎหมายที่ใช้ยังคงใช้แบบครั้งกรุงศรีอยุธยา โดยพระองค์ทรงให้กรมวังหรือกระทรวงวังเป็นผู้รับผิดชอบการพิจารณาคดี โดยแบ่งศาลออกเป็นสองส่วน คือ 1. ฝ่ายรับฟ้องมีหน้าที่เขียนคำฟ้องและพิจารณาคดี และ 2. ฝ่ายตรวจสำเนาและพิพากษา พระองค์ออกพระราชกำหนดสักเลข เมื่อปีพุทธศักราช 2316 เพื่อให้สะดวกในการควบคุมกำลังคน 3. ด้านเศรษฐกิจ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงยกเลิกประเพณีงดเก็บส่วยอากร 3 ปี เมื่อเข้าราชการใหม่ พระองค์ทรงวางแผนเพิ่มพื้นที่ปลูกข้าวในกรุงธนบุรี เมื่อปีพุทธศักราช 2314 ทรงส่งเสริมการนำสินค้าพื้นเมืองไปขาย ทั้งทรงพยายามผูกไมตรีกับจีน เพื่อประโยชน์ทั้งในด้านความมั่นคงของชาติ และประโยชน์ในด้านการค้า 4. ด้านสังคม ศาสนา และการศึกษา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดระเบียบสังฆมณฑลทันทีหลังตั้งกรุง ทรงมุ่งมั่นในการสืบค้นหาต้นฉบับพระไตรปิฎกภาษาบาลีที่ยังคงเหลืออยู่หลังจากเสียกรุง เพื่อนำมาคัดลอกจำลองไว้สำหรับสร้างพระไตรปิฎกหลวงฉบับต่อไป ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตรากฎหมายว่าด้วยวัตรปฏิบัติในทางธรรมวินัยของพระสงฆ์เมื่อปีพุทธศักราช 2316 ทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม และทรงยกฐานะเป็นพระอารามหลวง เช่น วัดอินทารามวรวิหาร วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร เป็นต้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร และพระบางกับมายังกรุงธนบุรี คุณธรรมที่ควรนำมาเป็นแบบอย่าง 1. ความเป็นผู้นำสูง และการตัดสินใจที่เด็ดขาด คือการที่พระองค์ได้นำกองทัพตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกมา จะได้รวบรวมพลเพื่อไปกู้กรุงศรีอยุธยา 2. มีการวางแผนที่ดี ได้ย้ายเมืองและตั้งกรุงใหม่มาอยู่ที่กรุงธนบุรี 3. มีความสามารถด้านการต่อสู้ สู้รบกับพม่า จนสามารถยึดอาณาเขตจากเมืองต่างๆได้มากมาย